อ้าวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ถึงวันนี้เราต้องล้อมรวมพลังกันนะ ล้อมรวมพลังกันคนไทยทุกภาคส่วน นะส่งกำลังใจไปแนวหน้าของเรา ไปสู่ทหารหาญตำรวจกล้าเจ้าหน้าที่นะทุกภาคส่วนคนไทยทุกภาคส่วนนะที่ล้อมรวมพลังกันปกป้องอธิปไตยไทยของเรา นะ ซึ่งเป็นศึกที่ต้อง ฝ่าอันตรายนะเพื่อจะมีนะพื้นแผ่นดิน มีอธิปไตย ไว้ให้คนไทยเราได้อาศัยสืบไปนะก็มี เพลงเพลงหนึ่งนะที่จะมาร้องนะเป็นกำลังใจนะให้กับ นะทหารหาญตำรวจกล้าเจ้าหน้าที่และคนไทยทุกภาคส่วนที่จะสานพลังกันต่อต้านอริราชศัตรู นะปกป้องพื้นแผ่นดินไทยอธิปไตยไทยปกป้องชีวิตเลือดเนื้อของคนไทยของเรานะส่งกำลังใจให้กับพี่น้องผู้กล้าทุกท่านด้วยบทเพลงนะผู้ถือคันธง นะ เปิดซาวมาได้เลยครับ แด่เธอผู้อาจหาญอย่าสะทกสะท้านต่อเส้นทางสูงชัน กล้าแกร่งฝ่าแรงอาถรรพ์ขับเคลื่อนผลักดันสร้างสรรค์ทางไทย ทางที่เท้าเธอย่ำเหยียบมีราบเรียบมีสิ่งท้าทาย ต้องฝ่าด่านอันตรายเหนื่อยทั้งใจกายปวดร้าวระบม ธุรชาติอาจขัดขวางขุดหลุมพลาง อย่างโสมม ฝ่ากรวดหินซึ่งแหลมคม ย่ำโคลนตม มีพะวง มุ่งตรง สู่จุดหมายศรัทธาชัดชนชายบรรเจิดบรรจง แน่นหนักเด็ดเดี่ยวมั่นคง เพื่อดำรง อุดมการณ์ เราจับมือพร้อมก้าวไป ล้างคราบใครปวงบาปสามาน เปลื้องแอกที่ทนแบกทานดับพิษภัยผ่านปลดบ่วงจองจำถือคันธงสู่หลักชัย แหวกเปลวไฟ ข้ามหลุมดำกวาดภาพหลอนล้อมครอบงำสร้างฟื้นธรรม ความกาลีสร้างฟื้นไทย ไล่กาลี ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารหารตำรวจหน้ากล้าทุกท่านที่ปกป้องอธิปไตยไทยของเรา มุ่งตรง สู่จุดหมายศรัทธาชักชนชายบรรเจิดบรรจง แน่นหนักเด็ดเดี่ยวมั่นคง เพื่อดำรง อุดมการณ์ เราจับมือพร้อมก้าวไป ล้างคราบใครปวงบาปสามาน เปลื้องแอกที่ทนแบกทานดับพิษภัยผ่านปลดบ่วงจองจำถือคันธงสู่หลักชัย แหวกเปลวไฟ ข้ามหลุมดำกวาดภาพหลอนล้อมครอบงำสร้างฟื้นธรรม ความกาลี กวาดภาพหลอนล้อมครอบงำสร้างฟื้นไทย ไล่กาลี เราต้องล้อมรวมพลังกัน นะกอบกู้ผืนแผ่นดินไทย ไล่กาลีไล่คนชั่วที่รุกรานผืนแผ่นดินไทยออกไป เราจะได้มีอธิปไตยมีผืนแผ่นดินไทยให้คนไทยให้ลูกให้หลานเราได้อาศัย ครับก็เป็นเพลงผู้ถือคันธงนะครับเป็นเพลงผู้ถือคันธงวันนี้เอาหนึ่งเพลงมาฝากนะที่เหลือเดี๋ยวปราศัย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องนะ ที่เหลือมีเวลาอีกนิดหน่อย บูรณภาพนะ ไม่ได้เอาซาวมานะไม่ได้เอาซาวมาโอเคนะครับ เพลงที่ได้ร้องออกไปชื่อว่าเพลงผู้ถือคันธงนะตอนนี้ตำรวจทหารนะนักรบของไทยเรากำลังถือคันธงนะปกป้องอธิปไตยไทยของเรานะเอาคันธงไปปักลงนะในผืนแผ่นดินไทยของเราที่นะกัมพูชาลุกลานนะ ซึ่งนะเป็นภารกิจที่ ยากลำบากนะเป็นภารกิจที่ยากลำบากเป็นภารกิจที่จะต้องอาศัยนะความกล้าหาญความเสียสละ สติปัญญาเรี่ยวแรงกำลังอาศัยองค์ประกอบทุกอย่างนะที่จะทุ่มเทนะเพื่อที่จะให้ประเทศไทยของเรานั้นได้มีผืนแผ่นดินมีอธิปไตยและให้คนไทยเรานั้นได้ปลอดภัยนะจากคนชั่วคนเลวคนร้ายนะที่มารุกรานผืนแผ่นดินไทยของเรานะเพราะงั้นณเวลานี้คนไทยทุกภาคส่วนต้องรวมพลังกัน ทุกภาคส่วนจริงๆเพราะว่าข้าศึกของเรานั้นไม่ใช่แต่นะกัมพูชาเท่านั้นนะไม่ใช่แต่คนชั่วในเขมรนะเท่านั้นยังมีคนชั่วที่นะเป็นนะมหาอำนาจบางจุดบางแห่งบางประเทศนะยังมีบางประเทศคอยหนุนกัมพูชาอยู่นะอย่างนี้เป็นต้นนะมีกลุ่มทุนชั่วที่หนุนกันอยู่นะดังนั้นเนี่ยนะเรามีความจำเป็นที่ต้องหลอมรวมพลังกัน อย่างไรก็ตามนะครับพระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกนะแม้เราจะเป็นประเทศเล็กๆนะเรียกว่าอปริหานิยธรรมนั้นก็คือคนดีทุกภาคส่วนนั้นสานพลังกันสมัครสมานสามัคคีกันทำหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละท่านนะฝ่ายทหารหารทำหน้าที่รบ ทหารหารทำหน้าที่รบนะทหารหารตำรวจกล้าของเราเจ้าหน้าที่ต่างๆนะช่วยกันทำหน้าที่รบกับข้าศึกในขณะที่นะประชาชนทุกภาคส่วนเราก็เสริมหนุนในทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นนะที่เป็นประโยชน์นะรวมทั้งช่วยกันปราบพวกนะช่วยปราบช่วยปรามช่วยประนามนะพวกต่างชาติที่จะแทรกแซงนะที่คอยแทรกแซงนะประเทศไทยของเราแทรกแซงอธิปไตยไทยของเราอยู่เพราะพวกนั้นได้ประโยชน์กับ ระบอบฮุนเซนนะพวกนั้นจะได้ประโยชน์กับระบอบฮุนเซนเราก็ต้องช่วยกันติข่มประณามประจานเปิดโปงความชั่วของคนเหล่านั้นรวมทั้งนักการเมืองชั่วในประเทศไทยที่คอยนะที่จะเอาแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวนะไม่ได้สนใจเลยว่าบ้านเมืองตอนนี้กำลังเดือดร้อนหนักนะกำลังเดือดร้อนหนักกำลังรบกับข้าศึกไอ้พวกนักการเมืองชั่วพวกส้มพวกแดงพากันที่จะแก้รัฐธรรมนูญโอ้โหมัน ไม่รู้จะเลวยังไงแล้วนะมันเลวสุดๆแล้วล่ะ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะเลวสุดๆเห็นแก่ตัวสุดๆนะแทนที่จะส่งเสริมรัฐบาลเสริมหนุนกันต้านข้าศึก จะมาแก้รัฐธรรมนูญแก้แล้วเป็นไงมันจะชนะกัมพูชาหรือไง มันจะชนะพวกแทรกแซงหรือไง แก้แล้วมันจะแก้ปัญหาต่างๆได้หรือ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตอนนี้มันต้องมารวมพลังกัน ไม่ใช่แก้รัฐธรรมนูญแล้วมันจะแก้ปัญหาอะไรได้แล้วส่วนใหญ่จะไปแก้อะไรเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญจะแก้หมวด1หมวด2หรือเปล่าจะไปแก้อะไรไม่บอกเลยว่าตัวเองจะแก้อะไร หมวดไหนอย่างไรก็ไม่เห็นจะพูดเนี่ยบอกจะแก้ทั้งฉบับ แล้วในนั้นมีสิ่งดีๆเยอะแยะไปหมดนะสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในรัฐธรรมนูญนั้นมากมายที่เป็นประโยชน์นะมีเล็กน้อยที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขไปตามเหตุการณ์ที่เปลี่ยนไปแต่ภาพรวมเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีหมวดจริยธรรมที่คอยปราบพวกนักการเมืองชั่ว คนที่อยากแก้ทั้งฉบับอยากแก้112อยากแก้หมวดความมั่นคงต่างๆอยากแก้ ไปถึงจริยธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะ แก้เพื่อที่จะให้มันอ่อนลงเพื่อที่ให้นักการเมืองชั่วทำชั่วได้พวกนั้นเป็นคนชั่ว นะ เลือกตั้งคราวหน้านะ เลือกตั้งคราวหน้า นะเนี่ยยุบสภาแล้วถ้ามีการเลือกตั้งตอนไหนก็ตามนะถ้าอยากให้ประเทศพินาศชิบหายพอจะรู้ไหมเลือกพรรคไหนดีพรรคส้มพรรคแดงนะพี่น้องพากันเลือกพรรคส้มพรรคแดงประเทศจะได้พินาศชิบหายใช่ไหม นะอยากให้ประเทศพินาศชิบหายเอาเลยนะ พินาศแน่เขมรบุกถึงกรุงเทพมาทะลุไปหมดแน่เลยใช่ไหม พวกนี้มันจะแก้แต่รัฐธรรมนูญแล้วก็จะเอาเรือประมงไปรบไอ้พวกนี้มันจะเอาเรือประมงไปรบ ทหารมีไว้ทำไมไม่ต้องมี นะพวกนี้ไม่ต้องมีทหารนะอย่างนี้เป็นต้นอาวุธก็ลดลงอะไรก็ลดลงทุกอย่างลดลงหมดนะเกี่ยวกับทหารนะอาจารย์ว่าโอ้โหโชคดีของประเทศไทยนะ ที่ หนึ่งพรรคส้มไม่ได้ไปบริหารถ้าบริหารตอนนี้นะประเทศไทยเรา เรียบร้อยเลยเขมรยึดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เขมรยึดเรียบร้อยเลยถ้า เอาพรรคส้มไปบริหารนะอาจารย์ว่าไม่เหลือเลยนะ แล้วโชคดีที่เราไล่พรรคแดงออกไปได้ก่อนใช่ไหม ก่อนที่จะเกิดสงครามใหญ่นี่นะไม่เช่นนั้นแล้วก็ uncle เนี่ยนะ ถึงกรุงเทพแน่นอนเลยใช่ไหม uncle อยากได้อะไรบอกมาพวกทหารเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับเราเนี่ยใช่ไหม พินาศแน่ประเทศไทยพินาศแน่ทะลุกรุงเทพไปอาจารย์ว่าทุกภูมิภาคเนี่ย ทั่วทุกภูมิภาคนะ เป็นของเขมรหมดเลย และเบื้องหลังเขมรก็มหาอำนาจชั่วๆในโลกใช่ไหมที่ชอบเบียดเบียนคนอื่นใช่ไหมและประเทศเพื่อนบ้านที่เห็นแก่ตัวใช่ไหม ที่เราไปสถานทูตกันมาแล้วนะใช่ไหม นั่นแหละพวกเนี้ยอยู่เบื้องหลัง พวกนี้อยู่เบื้องหลังนะอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมล่ะ นั่นน่ะที่เราต้องช่วยกันนะคนไทยเราก็ต้องช่วยกันรู้เท่าทันโอ้โหนี่มันโชคดีจริงๆเลยนะที่กลุ่มรวมพลังแผ่นดินของเราเนี่ยนะ สามารถปราบพรรคแดงไปได้ก่อนนะปราบระบอบทักษิณลงไปได้แล้วก็ ทุกภาคส่วนก็ช่วยกันปราบพรรคส้มตั้งแต่นู่นแหละนะทำให้เขานะไม่สามารถที่จะมานะเป็นนายกรัฐมนตรีได้นี่นะมาบริหารได้เนี่ยถ้าประเทศไทยช้าไปนิดเดียวนะปราบส้มไม่ได้ปราบแดงไม่ได้นะ สถานการณ์รบตอนนี้พี่น้องว่าจะเป็นยังไง ให้ส้มแดงบริหารนี่เรียบร้อยเลยประเทศพินาศเลยนะ พินาศเลยเป็นทาสเขมรเป็นทาสมหาอำนาจเป็นทาสเพื่อนบ้านที่ขี้โกงทั้งหลายเนี่ยโอ้โหเขาข่มเหงเราหนักหนาสาหัสเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ อย่างไรก็ตามหรือเศรษฐกิจอะไรมันพังหมดพินาศหมดแหละ ดังนั้นนี่นะถ้าเลือกตั้งคราวหน้านะเป็นอันว่า ถ้าอยากให้ประเทศพินาศ เลือกพรรคไหนพรรคส้มพรรคแดงนะประเทศจะพินาศชิบหายความเดือดร้อนจะไปทั่วเลยแต่ถ้าไม่อยากให้ประเทศพินาศชิบหายจะเลือกพรรคไหนก็ได้ที่ไม่ใช่พรรคส้มพรรคแดงใช่ไหม เลือกพรรคไหนก็ได้เอาเลยที่ไม่ใช่พรรคส้มพรรคแดงท่านพี่น้องชอบพรรคไหนก็เอานะตามที่เราชอบไปแหละนะตามที่เราเห็นว่าดีนั่นแหละนะแต่อย่าไปเลือกส้มเลือกแดงเข้ามาเด็ดขาดไม่เช่นนั้นเราจะสูญเสียอธิปไตยไม่เช่นนั้นเราโอ้โหจะเดือดร้อนอย่างหนักหนักหนาสาหัสจริงๆนะ นอกนั้นเราเลือกพรรคไหนก็ได้นะเลือกเข้ามาแล้วเราก็คอยช่วยกันตรวจสอบคอยช่วยกันเสริมหนุนสิ่งดีเราก็เสริมหนุนสิ่งไม่ดีเราก็ช่วยกันตรวจสอบช่วยกันต้านช่วยกันปราบนะแล้วประเทศไทยเราจะอยู่เย็นเป็นสุขและตอนนี้ท้ายนี้จริงๆแล้วเราก็ต้องล้อมรวมพลังกันให้ได้มากที่สุดล้อมรวมพลังกันให้ได้มากที่สุดตอนนี้นะจะเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นส่งกำลังใจส่งองค์ประกอบต่างๆนะปัจจัยต่างๆเสริมหนุนแนวหน้าของเรานะเพื่อให้แนวหน้าเราเข้มแข็งสิ่งที่อาจารย์ติดตามดูว่าเขาจะมีเขาก็โอ้โหเตรียมการอย่างดีเลยนะอย่าง โอ้โหร้ายกว่าเดิมเก่งกว่าเดิมร้ายกว่าเดิมนะแต่ ไทยเรายัง ปราบได้ไทยเรายังชนะได้ด้วยพลังความดีทุกภาคส่วนที่หนุนกันอยู่เราฟังข่าวแล้วโดยภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่าไทยเราชนะไปเรื่อยๆปักธงในผืนแผ่นดินไทยเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือ ไทยเราเก่งกว่าไทยเราชนะกว่าใช่ไหม อันนี้ไทยเราชนะมากกว่าเก่งมากกว่าเพราะเราเดินหน้ายุทธศาสตร์นี้แหละ ยุทธศาสตร์ใดที่เราทำแล้วเราได้ชัยชนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราเดินหน้าต่ออันนี้แหละ นะเดินหน้าต่อไปเลยเราชนะแน่นอนแต่ว่าแม้เราจะต้องนะสูญเสียนะพี่น้องผู้กล้าผู้เสียสละชีวิตเลือดเนื้อบ้างนะท่านเหล่านั้น จะว่าสูญเสียก็คือสูญเสียแต่จะว่าไม่สูญเสียก็คือได้คนดีที่เสียสละถ้าเข้าใจธรรมะนะท่านเป็นคนดีที่เสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อประเทศไทยซึ่งส่วนใหญ่มีคนดีอยู่ในประเทศไทยนี้ท่านเหล่านั้นจะได้กุศลที่มากขึ้นความดีของท่านจะเป็นพลังวิบากดีเป็นพลังกุศลที่ทำให้ท่านเหล่านั้นนั้นแม้ท่านจะเปลี่ยนร่างไปท่านจะได้ร่างใหม่ที่ดีกว่าเดิมและได้องค์ประกอบใหม่ที่ดีกว่าเดิมและมาบำเพ็ญได้ดีกว่าเดิมอีก ปรบมือให้พี่น้องทหารกล้าตำรวจกล้าของเราทุกท่านครับ ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะได้นะมีพละกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญากำลังบารมีร่วมนะในการปกป้องอธิปไตยไทยในการ ปกป้องชีวิตเลือดเนื้อของคนไทยเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของคนไทยภารกิจของท่านมีคุณค่ายิ่งใหญ่มีกุศลยิ่งใหญ่ทั้งต่อตัวท่านเองและนะสังคมประเทศชาติขอเป็นกำลังใจให้กับแนวหน้าทุกท่านครับขอบคุณครับ